นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าประวัติย่อๆของอาแปะโรงสี หรือว่าเซียนแปะโรงสีนะคือใคร อยู่ที่ไหนนะครับถึงได้ล่ำลือกันเหลือเกินตอนนี้ กล่าวกันว่าขอพรได้ศักดิ์สิทธิ์มาก อาแปะโรงสีหรือว่าที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าท่านอาจารย์โง่กิมโคย เป็นผู้วิเศษชาวจีนที่มีคนนับถือเยอะที่สุดท่านหนึ่งเลยทีเดียว เชื่อกันว่าสามารถที่จะขอพรแปะโรงสีได้โดยไม่ต้องบน เซียนแปะโรงสีหรือว่าอาจารย์โง่กิมโคย เดิมทีชื่อกิมเคยแซ่โง่ เป็นชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบขวบ เมื่อประมาณอายุยี่สิบสองปีท่านได้สมรสกับนางนวลศรีนามสกุลเอี่ยมเข่ง มีบุตรด้วยกันสิบคน อาแปะประกอบอาชีพค้าขายข้าวเปลือกแล้วต่อมาก็ได้ตั้งโรงสี มีชื่อว่าโรงสีไฟทองสิริ ที่ปากคลองเชียงราก เยื้องๆกับวัดสันเจ้า แล้วก็ได้โอนสัญชาติจากจีนเป็นไทย รวมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นนายนาทีนามสกุลทองสิริ กิจการโรงสีของอาแปะมั่นคงมากขึ้น ทำให้เป็นที่รู้จักกันในนามว่าแปะกิมเคย ท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำให้เป็นที่เคารพของคนทั่วไปโดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็เป็นที่เล่ากันต่อมาว่าแปะโรงสีนั้นมีองค์ของพ่อปู่ศาลเจ้าวัดศาลเจ้าอีกด้วย โดยในงานประจำปีท่านจะจุดธูปเพื่อปัดเป่าลมฝนซึ่งฝนก็จะไม่ตก และท้องฟ้าก็ดูแจ่มใส อาแปะได้ทำการบูรณะศาลเจ้าในยามที่การคมนาคมลำบาก แต่ท่านก็ไม่ละความพยายามจนทำสำเร็จ นอกจากการบูรณะศาลเจ้าแล้วเซียนแปะโรงสียังเป็นผู้กำหนดวันจัดงานประจำปีของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้า เป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนหนึ่งถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่ง ทั้งหมดก็สี่วันสี่คืนด้วยกัน ซึ่งทางชาวจีนเขาจะเรียกช่วงนี้ว่า เจียง่อยชิวโงถึงเจียง่อยชิวโป้ย แล้วก็ได้ถือเป็นประเพณีตลอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ท่านเก่งเรื่องดูโง่เฮง ฮวงจุ้ยต่างๆในการตั้งบริษัทหรือว่าบ้าน โดยคนที่ให้ท่านชี้แนะกลับไปต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า บรรดาผู้คนทั้งจากในประเทศไทยและต่างประเทศ ต่างพากันมาหาท่าน เพื่อขอคำชี้แนะเรื่องทำเลที่ตั้ง ฮวงจุ้ยของบริษัทห้างร้าน จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้คนต่างนับถือเซียนแปะโรงสีผู้นี้ อาแปะโรงสีได้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ชื่อเสียงก็ยังคงอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ศาลเจ้าอาแปะโรงสีนั้นอยู่ ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นัก แค่ที่ปทุมธานีนี่เองครับ หากท่านอยากจะไปสักการะขอพรแปะโรงสีสามารถไปได้ที่วัดศาลเจ้าอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี ยิ่งมีรถยนต์ส่วนตัวก็ยิ่งสะดวกเข้าไปอีก ซึ่งนอกจากจะได้ไปบูชาแปะโรงสีแล้ว คุณยังสามารถแวะไปเที่ยวชมตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าได้อีกด้วย สามารถไปกินไปเที่ยวชมกันได้แต่ถ้าจะไปมีข้อแนะนำก็คือควรจะหลีกเลี่ยงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ เพราะว่าคนจะหลั่งไหลมาสักการะเซียนแปะโรงสีกันมากเลยทีเดียว ท่านอาจารย์โงกิมโคยมียันประจำตัวคือยันฟ้าประทานพร กล่าวกันว่าผู้ใดพกพาหรือว่าเอาไปติดตั้งอยู่ในสถานที่แห่งใดนี่ก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง นำพาโชคลาภเงินทองรวมถึงสามารถใช้แก้ฮวงจุ้ย เสริมดวงนอกจากนี้ยังขึ้นชื่อทางด้านกันไฟแล้วก็ สิ่งไม่ดีทุกชนิด ในยุคนั้นหน้าวัดศาลเจ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยากระแสน้ำเชี่ยวและเป็นวังวน มีศาลเจ้าไม้เล็กๆอยู่อันนี้ตามประวัติของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้านะครับ เขาเรียก ชาวบ้านเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อปู่ ชาวจีนเขาเรียกว่าปึงเท่ากงมา กล่าวกันว่าเมื่อท่านมีเวลาท่านจะมาบูรณะและคลุกคลีอยู่ที่ศาลเจ้าเป็นประจำ เนื่องจากท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนชอบทักทาย และก็ชี้แนะให้ทุกคนประกอบแต่ความดีเป็นที่เคารพและศรัทธาของผู้คนทั่วไป ทุกวันนี้เจียง่อยซิวโงถึงเจียวง่อยซิวโป้ยก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปของศิษย์และชาวบ้านชาววัดศาลเจ้าใกล้เคียง ที่ยังคงระลึกถึงท่านจะพร้อมใจกันมานมัสการท่านพร้อมทั้งมาร่วมงานประจำปี ซึ่งก็มีการแสดงงิ้ว ของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าเซียนแปะนี่เป็นผู้กำหนดวันไว้จนกระทั่งทุกวันนี้ ที่ตั้งของสถานที่ที่ว่านี้อยู่ที่เลขที่สองทับหนึ่งหมู่ที่สาม ซอยวัดมะขามถนนติวานนท์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีครับ รหัสไปรษณีย์ก็ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็คือศูนย์ สอง ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สามครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม วิธีขอพรอาแปะโรงสีวิธีบูชาอาแปะโรงสี ก็มีว่าหนึ่งก่อนแขวนบูชา จุดธูปสิบหกดอกนอกบ้าน บอกเจ้าที่เพื่อจะขอแขวนผ้ายันแล้วก็อัญเชิญอาแปะเข้าบ้าน สอง จากนั้นให้นำผ้ายันมาแขวนบนผนัง โดยให้ผ้ายันหันออกหน้าร้าน สาม เอากิมฮวยหนึ่งคู่ติดตรงกลางด้านล่างของรูปแล้วก็ปักธูปโดยไม่ต้องจุดห้าดอก แล้วก็แขวนพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งพวงบนกรอบด้านบนก็เป็นอันเสร็จพิธี ถวายพวงมาลัยสดเพิ่มได้ ทั้งนี้กิมฮวยและธูปห้าดอกและพวงมาลัยพลาสติกก็ควรจะเปลี่ยนปีละครั้ง ทีนี้ถ้าจะไหว้วันตรุษจีนให้ไหว้วันชิวโง วันที่ห้าของวันตรุษจีนครับวันที่เจ้ากลับลงมาจากสวรรค์ ก็ใช้กิมฮวยหนึ่งคู่ธูป พวงมาลัยพลาสติกหนึ่งคู่นะครับ คำอธิษฐานขอพรอาแปะโงกิมโคยหรือว่าเซียนแปะสามตานี้ก็คือ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ อ่าเทียนกัวสื่อฮกโงลี่ ขอให้ฟ้าประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ในการที่จะไหว้ท่านก็ให้ใช้ส้มห้าลูก น้ำชาห้าถ้วย ขนมแต้เลี่ยวหนึ่งจาน กิมฮวยหนึ่งคู่ธูปห้าดอก และพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งคู่นะครับ โดยที่เชื่อกันว่าหากใครพกหรือว่าบูชาผ้ายันอาแปะโรงสีเนี่ย จะช่วยเสริมดวงทำการค้าการขายได้ดีปลดหนี้ปลดสิน นำพาโชคลาภเงินทองเข้ามาแล้วกันสิ่งไม่ดีออกจากตัวได้ แม้แต่เจ้าสัวระดับบิ๊กของประเทศก็ยังห้อยเหรียญของแปะโรงสีไว้กับตัวได้เลย โดยเหรียญรุ่นแรกของเซียนแปะโรงสี ก็ได้บริษัท ซี พี น่ะเป็นผู้สร้างถวายนะครับ ท่านผู้ฟังคนไทยเนี่ยนับถือพระนับถือเจ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีคำกล่าวว่าไอ้หมอเนี่ย มันไม่เอาพระเอาเจ้าอ่า แสดงว่าพระกับเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่คนไทยเราให้ความเคารพนับถือกันมาตั้งแต่โบราณ วัดเนี่ยเป็นที่อยู่ของพระครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าพระพุทธรูปส่วนใหญ่ก็จะอยู่วัดส่วนศาลน่ะเป็นที่อยู่ของเจ้า เจ้าก็คือดวงวิญญาณ อ่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆเช่นเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมนะอันนี้อยู่ศาล การเกิดของแต่ละศาลเนี่ยมีความเป็นมาที่มหัศจรรย์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับภพภูมิที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือศาลเจ้าถ้าหากว่าสืบย้อนกลับไปเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับภพภูมิที่ว่าเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นศาลเก่าๆเนี่ยทำมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วหรือวัดเนี่ยอยู่เป็นพันปีแล้วเนี่ยเราไม่อาจที่จะไปสืบค้นหาประวัติจริงๆได้ ว่าเป็นมาอย่างไร แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับก็เพราะว่าเป็นศาลที่สร้างขึ้นใหม่เมื่อปีที่แล้วนี้เอง ว่ามีความเป็นมาน่าอัศจรรย์อย่างไร เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ถึงการกำเนิดของศาลเจ้าพ่อเสือที่ดำเนินสะดวกครับ ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ ดำเนินการก่อสร้างโดยคุณณัฐพลทวิสกุลรัตน์ ชื่อนี้อาจารย์ยอดเคยได้ยินว่าท่านเป็นนักธุรกิจและนักบุญผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งในพระพุทธศาสนา แต่ไม่เคยได้รู้ถึงความเป็นมาของท่าน ว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ทำไมท่านถึงมาสร้างศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ คุณณัฐพลได้เล่าให้ฟังว่า คุณพ่อคุณแม่ของท่านมีลูกแปดคน เป็นผู้ชายซะสี่คนผู้หญิงสี่คน ชีวิตในวัยเด็กนี่ท่านเกิดที่โรงพยาบาลสิริราช บ้านเกิดของท่านอยู่ที่ถนนบุญญาสิริ หลังตลาดศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า เรียนหนังสือชั้นประถมหนึ่งถึงประถมสี่ ที่โรงเรียนวัดมหันนภารามแล้วก็ย้ายไปเรียนประถมห้าถึงประถมเจ็ด ที่โรงเรียนวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ ต่อมาก็ศึกษาต่อนักศึกษาผู้ใหญ่โรงเรียนวัดสุทัศน์เสาชิงช้า ที่ต้องไปเรียนต่อนักศึกษาผู้ใหญ่ ก็เพราะว่าตอนที่อยู่ในวัยเด็กเนี่ยท่านไม่ชอบเรียนหนังสือ ออกมาช่วยพ่อแม่ค้าขายแล้วก็ไปหารายได้จากตลาดนัดท้องสนามหลวงวันเสาร์วันอาทิตย์ วันหวยออกก็ไปรับใบตรวจหวยเรียงเบอร์ เอาไปขายตอนที่ไปรับนี่ก็ได้คิวคนที่หนึ่งตลอด เพราะว่าซื้อครั้งละถึงสามร้อยใบ โดยกระจายให้น้องๆช่วยกันขาย ต่อมาคุณปู่นี่ต้องการให้มีงานทำ ก็นำตัวไปฝากทำงานที่ร้านทองถนนตกชื่อร้านทองเฮงหลี ไปอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วก็ออกมาค้าขายเอง โดยชวนน้องชายไปขายที่ตลาดพาหุรัต ขายกำไลข้อมือสามวงสิบบาทนะ ปรากฏว่าก็ขายดีพอสมควร แต่พอตำรวจมาก็ต้องหนี เพราะว่าไปตั้งขายบนทางเท้าไม่ได้รับอนุญาต ก็สนุกดีอ่าขายบ้างวิ่งบ้าง วันหนึ่งก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าร้อยบาท มีเจ้าของโรงงานขายกางเกงใน ก็เห็นว่าท่านเป็นคนขายของเรียกลูกค้าเก่ง ก็เลยให้ไปขายกางเกงในด้วยตัวละห้าบาทห้าบาทนี่ขายได้ตัวหนึ่งก็จะได้หนึ่งสลึงอ่า ท่านกับน้องชายก็ช่วยกันขายวันหนึ่งก็ขายได้ห้าร้อยกว่าตัว กำไรมากกว่าขายกำไรมือก็เลยมาช่วยเขาขายอ่า มาขายกางเกงในอยู่ได้หลายเดือน เขาบอกว่าถ้าอยากจะได้กำไรเยอะต้องลงทุนเองแล้วก็เช่าแผงเอง ท่านก็ตัดสินใจลงทุนเองได้กำไรมากกว่าจริงๆวันหนึ่งเจ้าของร้านก็เห็นว่าเป็นเด็กมีรายได้เยอะ ก็เลยยัดไส้เอาสินค้าที่ตกค้างขายไม่ออกที่อื่นนี่ปนมาให้ขาย ขายก็ขายไม่ดีเพราะสินค้ามันไม่เหมือนกับตอนแรก พอรู้ว่าสินค้าเป็นอย่างนั้นก็เลยนำไปเปลี่ยนเขา เขาไม่ให้เปลี่ยนก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อสินค้ากับเขาแล้วไปหาสินค้าตัวใหม่มาขาย เป็นชุดนอนอ่าเสื้อคอกระเช้า ขายดีมากเลยจนหมดสต็อก ก็เลยไปซื้อกางเกงขาสั้นมาขายก็ขายดี จนทางร้านเขาเห็นคนที่มาส่งสินค้ากับท่าน เขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์ไป แล้วก็ไปที่โรงงานสั่งซื้อสินค้ากางเกงขาสั้นทำให้ ท่านสินค้าขาดไม่พอขาย ท่านก็เลยตัดสินใจไปสำเพ็ง ซื้อผ้ามาตัดเองแล้วก็หาคนเย็บให้เขาช่วยเย็บออกมาเหมือนกับสินค้าที่ ผลิตออกมาขาย ต่อมาก็เลยเลิกซื้อกับเจ้าของโรงงาน ที่ผลิตอยู่เก่าเอามาทำเอง แล้วก็ขายส่งที่ตลาดโบเบประตูน้ำ ทำให้ตลาดของท่านใหญ่ขึ้นมา ต่อมาก็ได้ขยายเข้าห้างกัน โดยซื้อสินค้าสต็อกจากประตูน้ำมาขายในห้าง เริ่มแรกที่ห้างนิวเวิลด์บางลำพู นั่นแหละไปแจ้งเกิดที่นั่นแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง มาติดต่อเชิญไปจำหน่ายสินค้าที่ห้างของเขา ตอนนั้นดังมากหลายห้างก็มาติดต่อกับท่านวันหนึ่งก็ วันหนึ่งวันหนึ่งก็วิ่งสี่ห้าห้างขายได้ยอดวันละเป็นแสน มาเช่าร้านขายเองทั้งวันได้เงินสด จากนั้นก็เซ้งห้องตามห้าง ภายในไม่กี่ปีก็ขยายกิจการหลายสาขา ทำให้ท่านมีเงินหมุนเวียนเป็นหลักล้าน แล้วก็เริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นเข้าสังคม ทำธุรกิจร้านถ่ายรูป ได้เป็นประธานชมรมธุรกิจถ่ายภาพธนบุรี ได้เป็นนายกสโมสรโรตารี่สัมพันธวงศ์ ได้เป็นนายกสโมสรไลออนพระรามเก้าริเวอร์ เป็นคณะกตตรแล้วก็เป็นผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาคหนึ่งและภาคเจ็ด เป็นเจ้าของธุรกิจนันทวันอพาร์ตเมนต์ อยู่ติดกับสถานีรถไฟตลาดพลู โรงแรมพึ่งหลวงดำเนินสะดวก ราชบุรีแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดิน ในอำเภอดำเนินสะดวกราชบุรีหลายแปลง วันหนึ่งคุณนิตยา ซึ่งเป็นภรรยาของท่านนี่ได้มาหาที่โรงแรมพึ่งหลวงดำเนินสะดวก และก็ได้กินอาหารที่มีสารเคมีเข้าไปมาก จนเกิดอาเจียน ส่งโรงพยาบาลสมุทรสงครามแม่กลอง ทางโรงพยาบาลตรวจร่างกายแล้วพบว่าเม็ดเลือดขาวถูกทำลายมาก ก็เลยให้รถไปส่งที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้บ้าน ตรวจดูอาการอยู่ได้สิบห้าวันอาการก็ปกติกินได้ แต่พอมาวันสุดท้ายอยู่ดีๆก็เกิดมีอาการเป็นคนละคน เข้าห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอบอกให้ทำใจก็เลยเรียกลูกลูกทั้งสามคนบอกว่าถ้าแม่จะไปก็ปล่อยเขาไปเถอะ คืนนั้นก็นอนกันอยู่ที่ห้องนั้น ได้เกิดนิมิตฝัน เห็นหลวงพ่อจรัญสิงห์บุรี มาบอกว่าให้ไปนั่งกรรมฐานเจ็ดวัน ท่านก็เลยเก็บเสื้อผ้าแล้วก็บอกลูก พอไปถึงที่วัดก็แจ้งความประสงค์ว่าจะมานั่งกรรมฐาน แม่ชีก็ได้จัดชุดให้แล้วก็ไปอบรมระเบียบการของทางวัด อยู่จนครบเจ็ดวัน วันนั้นตรงกับวันตักบาตรเทโว เสร็จจากงานก็ได้ทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ลากลับ ไปถึงที่โรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าค้างชำระค่ายาค่าพยาบาล เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท คุณหมออนุญาตให้เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู เปลี่ยนเสื้อผ้าของทางโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อ พอเข้าไปก็พบคุณนิตยาซึ่งนอนอยู่ คุณนิตยาบอกว่าตอนที่มาอยู่ที่เนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญเยอะมากเลย แล้วก็จะขอเงินสร้างศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าตกลงจะทำนี่ อากง จะให้โชคลาภ พอดีกับคุณณัฐพลเนี่ยมีที่อยู่แปลงหนึ่ง ซึ่งซื้อมานานแล้ว อ่าซื้อมาจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีที่คุณณัฐพลเคารพนับถือนะเขาขายอพาร์ตเมนต์ให้ เป็นจำนวนเงินสิบห้าล้านบาท ซื้อมาได้เกือบยี่สิบปีแล้วต่อมาปรากฏว่ามีบริษัทหนึ่งเขาเข้ามาซื้อที่ดินบริเวณแถวนี้สี่ไร่กว่าอ่า ซื้อไปเยอะแล้วก็ปรากฏว่าเหลือของคุณณัฐพลอยู่เจ้าเดียว เขามาขอซื้อโดยเสนอให้ หนึ่งร้อยล้านบาทอ่าคุณณัฐพลก็ไม่ขาย เขาก็เลยให้สองร้อยล้าน ตกลงขายให้เขาทำสัญญา แล้วก็ได้เงินมาหักค่าใช้จ่ายไปประมาณ ยี่สิบล้านบาทก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท คุณณัฐพลก็เลยบอกว่านี่เป็นเพราะบารมีของอากงศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็หลวงพ่อโอภาสี ก็เลยตั้งเป็นกองทุนให้ท่านหนึ่งร้อยล้านบาท สร้างเป็นศาลเจ้าพ่อเสือ อยู่เยื้องกับวัดอุบลวรรณารามที่ดำเนินสะดวก ใช้งบประมาณยี่สิบล้านบาทสร้างเสร็จภายในหนึ่งปี แล้วก็ได้มอบเงินให้กับโรงพยาบาลดำเนินสะดวกสมทบซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ของโรงพยาบาลเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท แล้วก็ทำบุญฉลอง โดยมีหลวงพ่อเณรวัดศรีสุดารามเป็นประธาน หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ และนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์อีกเก้าวัดถวายวัดละหนึ่งแสนบาท แล้วท่านก็ร่วมบุญกับอากง วัดละห้าหมื่นบาทวันนั้นท่านก็เชิญอาจารย์ยอดไปร่วมงานด้วย เสร็จแล้วท่านก็ร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดมาห้าหมื่นบาท ช่วงนั้นเป็นช่วงกินเจพอดี อาจารย์ยอดก็ใช้เงินของท่านหมดในวันเดียวเหมือนกันคือถวายเข้ากฐินวัดท่าซุงวัดบางนมโควัดหลวงพ่อจงวัดหลวงพ่อสุนวัดบางประหมอ วัดละหมื่นบาท ที่เหลือก็นำไปทำแผ่นบันทึกเสียงแจกตามสถานีวิทยุต่างๆทั่วประเทศตามเจตนาของท่าน หลังจากเทศกาลกินเจผ่านไป อากงเจ้าพ่อเสือท่านก็มาให้นิมิตฝัน เงินที่เหลือในกองทุนเนี่ยให้นำไปสร้างตลาดศาลเจ้าพ่อเสือให้ผู้คนได้ทำมาหากินกันอ่าคือเป็นตลาดนะครับไม่ใช่ศาล คุณณัฐพลก็ตัดสินใจไปสร้างในที่ดินสิบไร่เศษติดริมถนนอยู่ที่หัวโพบางแพ ใช้เวลาในการก่อสร้างตั้งแต่ ปลายปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง รวมหนึ่งปีก่อสร้างเสร็จก็มีแผงร้านค้าประมาณ สี่ห้าร้อย แผง ให้ผู้จับจองที่ต้องการค้าขายนี่มาทำมาหากิน โดยที่ไม่เก็บค่าเช่าเป็นเวลาสามปี แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเก็บค่าเช่ามีรายได้ก็จะนำเข้าสมทบให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อจะช่วยคนต่อไปตามวัตถุประสงค์ของอากงเจ้าพ่อเสือ ซึ่งลงมาสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพครับจากเรื่องที่อาจารย์ยอดเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ยครับอาจารย์ยอดวินิจฉัยว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากความรักที่ท่านมีต่อภรรยาของท่าน บุกบันไปทำวิปัสสนากรรมฐานที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ที่ท่านไม่เคยไป ทำจนครบตามเวลาที่หลวงพ่อจรัญท่านกำหนดให้ด้วยความวิริยะความภาคเพียรไม่ย่อท้อ ทำจนภรรยาของท่านรอดชีวิตมาได้สำเร็จ แล้วก็ได้ทำทุกอย่างตามสัจจะที่ท่านให้ไว้ จึงเรียกได้ว่าศาลแห่งนี้เกิดได้เพราะความรักของคนคนหนึ่งที่มีต่อครอบครัวของเขา เหมือนในอดีตที่ ทัชมาฮาลในเป็นอนุสรณ์ของความรักของชาเยฮันในประเทศอินเดีย อาจารย์ยอดก็เลยอยากจะบอกว่าศาลเจ้าพ่อเสือดำเนินสะดวกแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์ของความรักสัญลักษณ์ของความสุขความเจริญในครอบครัว ใครที่มีโอกาสก็ขอเชิญไปกราบไหว้ขอพรท่านนะครับ ที่วัดอุบลดำเนินสะดวกกันนะครับ และบุญบารมี ของอากง เจ้าพ่อเสือนี่ท่านยังได้แผ่ไปถึงการให้คนยากคนจนได้ทำมาหากิน ด้วยการเปิดตลาดให้พ่อค้าแม่ขายได้เข้าไปขายของกันโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าเป็นร้อยร้อยครอบครัว อันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณณัฐพลทวิสกุลรัตน์ คนดีของแผ่นดินที่สมควรแก่การยกย่องมาณโอกาสนี้ด้วยครับ